นี่คือนายเอฟ ส่วนนี่คือนายยง ทั้งสองคนทำไร่มันสำปะหลัง เพราะช่วงนี้ได้ราคาดี นายยงเป็นคนหัวโบราณ ชอบทำอะไรแบบเดิมๆ ไม่ชอบเปลี่ยนแปลงอะไร ส่วนนายเอฟเป็นคนสมัยใหม่ ชอบลองของใหม่ๆ ไม่ชอบยึดติดกับสิ่งเดิมๆ และปัญหาหญ้าในไร่มันก็เกิดขึ้นเป็นประจำ นายยงก็แก้ปัญหาแบบเดิมๆ ที่รุ่นปู่ย่าเคยทำมา คือไปร้านยาซื้อยาฆ่าหญ้าแบบเดิมๆมาฉีด ฉีดไปฉีดมา โอ้ ติดหัวฉีดซะแล้ว โอ้ เครื่องพัง แถมดินเสียอีก ต้องไปซื้อสารปรับสภาพดินมาใส่ เสียเงินเพิ่มอีก ส่วนนายเอฟหญ้าก็ขึ้นเหมือนกัน ทำอย่างไรดี คิดไม่ออก ไปปรึกษาร้านขายยาดีกว่า ร้านยาแนะนำ ProfieldZone สูตรใหม่ น้ำใสไม่ติดหัวฉีด ไม่มีส่วนผสมของเกลือ ใช้แล้วดินไม่เค็ม ดินไม่เสียด้วย แถมหญ้าตายเร็วตายดี ไม่เชื่อก็ต้องลอง นายยงเมื่อเก็บเกี่ยวได้เงินมา ก็ต้องจ่ายไปกับค่าปุ๋ย ยา สารปรับปรุงดิน เครื่องพ่นยาเสีย เงินเหลือแค่เนี้ย ซื้ออะไรเพิ่มไม่ได้เลย ส่วนนายเอฟ มันโตดี หัวใหญ่ ขายได้ราคา ดินไม่เสีย ได้กำไร ได้บ้านใหม่ ได้รถใหม่ แถมสาวๆอีกเพียบ เงินเหลือ เพราะ ProfieldZone อยากรู้ยาฆ่าหญ้า ProfieldZone ดียังไง สอบถามโทร ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง เก้า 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 หรือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โปรเจคฟิล ดอท คอม